คนมีสิทธิ์บัตรทองต้องรู้นะคะทำฟันฟรี สาม ครั้งต่อปีทำที่คลินิกก็ได้ จะทำฟันได้รายการไหนบ้าง วิธีเช็คคลินิกเป็นอย่างไรเดี๋ยวดูในคลิปนี้นะคะ ก่อนฟังพร้อมกัน ใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะในใครมีสิทธิ์ สามสิบ บาทบ้างคอมเมนต์หน่อยนะคะ เราจำเป็นต้องรู้สิทธิของเราเลยนะคะ ว่าเราสามารถใช้สิทธิ์อะไรได้บ้าง ในคลิปนี้เป็นสิทธิ์ทำฟันค่ะ ซึ่งสามารถใช้ได้ฟรี ไม่ต้องจ่ายเงิน ไม่ต้องสำรองจ่ายถึง สาม ครั้งต่อปี ซึ่งก็จะมี หก บริการด้วยกันนะคะ ที่เราสามารถใช้บริการได้ค่ะ ก็ได้แก่การตรวจสุขภาพช่องปากขูดหินปูน อุดฟัน ถอนฟัน เคลือบหลุมร่องฟัน แล้วก็เคลือบฟลูออไรด์ประชาชนผู้มีสิทธิ์บัตรทองนะคะ สามารถใช้สิทธิ์ได้ปีละ สาม ครั้ง โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ หากใช้สิทธิ์ครบแล้ว ก็ยังสามารถเข้ารับบริการเพิ่มเติมได้ที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์ได้ด้วยนะคะ วิธีการค้นหาคลินิกทันตกรรมที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ก็เข้าไปที่ลิงก์ที่ชื่อนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนพิมพ์เข้าไปใน Google นะคะ แล้วก็เข้าไปเช็คกันได้ โดยขั้นตอนการใช้บริการนะคะ อันดับแรกค่ะ ให้สังเกตสติกเกอร์ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ หรือคลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่นนะคะ ถ้าคลินิกไหนมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปใช้สิทธิ์ได้เลยนะคะ เมื่อเข้าไปแล้วค่ะ ขั้นตอนที่สองเรายื่นบัตรประจำตัวประชาชนได้เลยนะคะ หรือถ้าใครสามารถสแกน คิว อาร์ code ได้เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ ใส่ คิว อาร์ code ไว้ให้ค่ะ ทุกคนสามารถแคปหน้าจอและเอาไปสแกนหาคลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่นได้เลย ซึ่งตรงนี้เป็นสิทธิให้กับกลุ่มผู้ใช้สิทธิ์บัตรทองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มั่นใจสามารถโทรสอบถามได้ที่สายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์ หรือว่า ไลน์ของสปสชก็ได้นะคะ ไลน์ ไอ ดี at เอ็น เอช เอส โอ นะคะ หรือว่าเข้าไปที่ Facebook Fanpage สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งทาง Facebook Fanpage นี้ก็จะให้รายละเอียดประชาสัมพันธ์สิทธิประโยชน์ต่างๆ ไปติดตามกันได้นะคะ เราจะได้ไม่พลาดสิทธิ์ของตัวเองค่ะ ตอนนี้เนี่ยสิทธิ์บัตรทองเนี่ยมีสิทธิประโยชน์มากมาย ซึ่งหลายๆคนอาจยังไม่รู้นะคะ ไปใช้สิทธิ์กันได้ค่ะทุกคนเนี่ยใครเคยใช้สิทธิ์ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ไปทำฟันมาแล้วที่คลินิกบ้างนะคะ ก็มาแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้อ่านกันได้นะคะ ดีไม่ดียังไงนะคะ บอกกันได้เลยค่ะ มาแชร์ให้กันได้จะได้เป็นประโยชน์นะคะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ